สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาปลูกเศรษฐีเรือนนอกนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ วิธีการปลูกและขยายพันธุ์เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็คือเราจะต้องนำหน่อของเขานะคะ มาปลูก ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเขามีหน่อขึ้นมา เป็นต้นๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้มีดนะคะ มาตัดเขาเพื่อที่จะได้นำไปปลูกต่อได้นะคะทุกคน เราจะมาปลูกเศรษฐีเรือนนอกแบบ ง่ายแสนง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าดูแพงค่ะ ดูแพงกว่าปลูกในกระถางพลาสติกสีดำแบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้ ดูแล้วก็ ธรรมดาเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกเศรษฐีเรือนนอก กันเลยนะคะทุกคน มีหลายคนนะคะ คงจะสงสัยว่า ปลูกเศรษฐีเรือนนอกธรรมดาธรรมดาเนี่ย แต่ทำไมดูแพงดูมีราคานะคะ ก็คือจริงๆก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็คือเป็นการ คิดไอเดียนะคะในการปลูกเนาะใช้ประโยชน์กระถางค่ะ กระถางที่ป๊อปทำเองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เรานำมาปลูกเศรษฐีเรือนนอกค่ะ นี่ ปลูกเศรษฐีเรือนนอกลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยหินที่กระถางเขาค่ะ แบบนี้ก็เลยแบบว่าดูพิเศษกว่าการที่เราจะปลูกใส่ กระถางพลาสติกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ดูแล้วแบบ ยังไงก็ดูสวยกว่า ดูแพง ดูมีราคากว่าถูกไหมคะ แต่วิธีการปลูกก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ วิธีการปลูกค่ะ เราก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะคะรองที่ก้นกระถางนะคะ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับนะคะรองที่ก้นกระถางแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำดินค่ะ ดินที่เราจะใช้ในการ ปลูก เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็จะเป็นดินที่มีความโปร่งนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของดินนะคะ ก็จะเป็นดินถุงนะคะ ดินถุงนำมาร่อนเอาแต่ส่วนที่ละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็ผสมทรายหยาบค่ะ แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็มีแกลบสักเล็กน้อยนะคะ ดินถุงที่ป๊อปนำมาร่อนเนี่ยจะเป็นดินถุงใบก้ามปูหมักนะคะ ทุกคนก็เลยจะมีเศษของใบก้ามปูมาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ที่เราตำแบบละเอียดแล้วก็ใส่ลงไป เขาก็จะมีสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สีขาวเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูร่วนซุยแบบนี้เลยนะคะ ดินปลูกของเรา ก็จะตักนะคะ ดินใส่ลงไปในกระถางนะคะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ ที่เราได้นำเขาออกมาจากกระถางแล้วนะคะ เราจะต้องตัดแต่งรากเขา นี่ป๊อปจะดึงออกเลยนะ ดึงเอาตรงส่วนรากที่เขาแบบว่าเหี่ยวไม่อวบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีรากงอกขึ้นมาใหม่เนาะ แต่อันนี้เราเอาไว้ให้เขาเลี้ยงลำต้นเขาค่ะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย จากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการปลูกเศรษฐีเรือนนอกในกระถางเล็กๆที่ไม่ธรรมดา แค่เรามองดูก็สวย สวยกว่ากระถางพลาสติกอีกนะคะ นี่ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะ ปลูกในกระถางเล็กๆแบบนี้จะวางได้ทุกพื้นที่เลยนะคะ พื้นที่เล็กๆเราก็สามารถวางได้นะคะ พอเราปลูกเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการรดน้ำนะคะ เนื่องจากกระถางเขาแบบว่ามีขนาดที่เล็กใช่ไหมคะ เราก็จะต้องหาแก้วนะคะ หรือว่าแก้วอาจจะเล็กไปนะคะ เป็นถ้วยกระมังขันนะคะ หรือว่าชามมารองกระถางเขาแล้วเราก็ใส่น้ำนะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้น้ำซึมจากก้นกระถางนะคะ ขึ้นมาด้านบนเลย ขึ้นมาด้านบนของหน้าดินเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวป๊อปจะสาธิตวิธีการรดน้ำเศรษฐีเรือนนอกที่เราปลูกในกระถางเล็กๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ หลังจากเราปลูกเสร็จ นี่เลยนะคะเราก็จะมีถ้วยแบบนี้นะคะ ใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำประมาณ 1 ข้อนิ้วมือของเรา และจากนั้นเราก็นำกระถางนะคะ กระถางเศรษฐีเรือนนอกค่ะนำมาตั้งไว้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะค่อยๆซึมผ่านรูข้างล่างที่ก้นกระถางนะคะ แล้วก็ ซึมขึ้นมายันหน้าดินตรงที่เราโรยหินนี่เลยนะคะ เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการ รดน้ำ เศรษฐีเรือนนอกของเรานะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะให้ใบเขาสะอาดฝุ่นไม่เกาะแล้วก็ มีนี่นะคะ ฟอกกี้นะคะ สเปรย์ฉีดพ่นนะคะ เราก็ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดน้ำลงไปที่ใบของเขาแบบนี้นะคะ
การให้น้ำนะคะ ก็จะให้น้ำ วันละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ จะเป็นช่วงเวลาเช้าหรือว่าช่วงเวลาตอนเย็นก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่ากระถางเขาค่อนข้างเล็กนะคะ เราก็เลยจะให้น้ำแค่เวลาเดียวพอค่ะ
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกันนะคะป๊อปก็มีเทคนิคในการปลูกเศรษฐีเรือนนอกนิดๆหน่อยๆเนาะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเขานะคะ แล้วก็ ดูแพงไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เราสามารถนำไปวางในพื้นที่ที่เล็กๆ มุมแคบๆ ตามโต๊ะทำงานข้างคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะ ทุกคน จะช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ เศรษฐีเรือนนอกเนี่ย แล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะ เชื่อว่าปลูกแล้วก็จะช่วยเสริมโชคลาภนะคะ เป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของที่ปลูกด้วยเนาะ ก็อย่าลืม ไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ